ประวัติไฮโซเพชร อิทธิ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นกระแสข่าวใหญ่โตเลยทีเดียว เมื่อสาวพิงกี้เธอนั้นถูกจับในคดี Forex สาม ดี ซึ่งทำให้หลายๆคนนั้นย้อนกลับมาดูเส้นทางชีวิตของเธอ ก่อนที่จะพลิกผันไปอย่างน่าเสียดาย และที่น่าสนใจอย่างมากนั้นก็คือเรื่องราวความรักของเธออดีตกับสามีไฮโซเพชร ที่ทั้งคู่นั้นได้เลิกรากันไปแล้วนะคะ หลังจากแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพียง สาม ปี แต่ถึงจะไม่ได้เดินร่วมทางกันแล้ว ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายชายยังเป็นกำลังใจให้นางเอกสาวอยู่เสมอ สำหรับไฮโซเพชรหรืออิทธิ ชวลิตธำรง นั้นก็มีประวัติดังนี้ค่ะ ไฮโซเพชรเกิดเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นลูกชายของบูรณะชวลิตธำรง สำหรับไฮโซเพชรและสาวพิงกี้นั้นได้เข้าประตูวิวาห์เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยเป็นการแต่งงานในแบบพิธีนิกะ ซึ่งเป็นพิธีทางอิสลาม โดยมีสินสอดตามหลักศาสนาอิสลามคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นค่าตัวพร้อมแหวนเพชรน้ำหนัก เจ็ด กะรัต แถมไฮโซเพชรยังทุ่มเงินกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อจัดงานฉลองแต่งงานอย่างหรูหราอลังการอีกด้วยนะคะ ในรูปแบบของทีมมูแรงรูท พร้อมกับการจัดสวนแบบออสเตรเลีย ซึ่งสร้างความซาบซึ้งและความประทับใจให้กับสาวพิงกี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายทั้งสองก็ปิดฉากคู่ชีวิต สาม ปีไปอย่างน่าเสียดาย เหตุเพราะความคิดที่ไม่ตรงกันนั่นเอง สำหรับไฮโซเพชรจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์จุฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบปริญญาโทด้านบริหารการจัดการจากประเทศอังกฤษอีกด้วยค่ะ ไฮโซเพชรถือเป็นผู้สืบสกุลรุ่นที่สามของตระกูลชวลิตธำรง เศรษฐีเจ้าของที่ดินรายใหญ่และคอนโดมิเนียมหรูในพัทยาอย่าง เดอะโคฟ ซึ่งในปัจจุบันเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเพชร พร็อพเพอร์ตี้ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด นอกจากงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว เพชรยังมีบริษัทสร้างภาพยนตร์พัฒนาพัทยาฟิล์ม ที่สร้างหนังของคุณที่รักกัน อีกทั้งยังเคยทำนิตยสาร โอเค Yes กับ Yes or No แต่ทำได้ประมาณหนึ่งปีก็ปิดตัวลง ก่อนที่จะหันมาทำนิตยสารแฟชั่น คือ แฟโรโมนเอเชียแทน ในเรื่องความรักนั้นก็เคยมีข่าวกับสาวๆในวงการบันเทิงมากมายเลยค่ะ และหลังจากที่ได้เลิกรากับสาวพิงกี้ไปนั้น ปัจจุบันก็ได้แต่งงานใหม่อีกครั้ง และสำหรับในปัจจุบันข่าวดังของพิงกี้หลายคนนั้นก็พูดถึงไฮโซเพชร ลือกันว่าเป็นคนที่ช่วยพิงกี้ เพราะก่อนหน้านั้นมีการประกันแล้วแต่ไม่ผ่าน ซึ่งตอนนี้นั้นหลายคนก็ย้อนมาดูเส้นทางรักของสาวพิงกี้และไฮโซเพชรหนักมากเลยค่ะ ไฮโซเพชรได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงพิงกี้สาวิกาหลังที่เลิกรากันไปแล้วด้วยค่ะ เรียกได้ว่าโปรไฟล์ดีอย่างมากเลยนะคะ สำหรับไฮโซเพชรอิทธิ